แล้วทีนี้เราทำงานด้านวิชาการแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะนำความรู้ที่เราได้เนี่ยไปต่อยอดแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับไก่โคราชของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
โครงการ Farm Champion นะคะ เราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะคะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือมทสนะคะ ที่เป็นผู้ผลิตไก่สายพันธุ์โตช้าชื่อว่าไก่โคราชนะคะ ซึ่งเป็นไก่สายพันธุ์ที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะคะ ในการเลี้ยงแบบสวัสดิภาพสูง ก็เราก็ได้รับลูกไก่แล้วก็อาหารที่ปลอดสารพิษต่างๆนะคะ จากทางมทส นอกจากนี้ก็ยังได้ผู้ช่วยวิจัยนะคะ จากมทส มาเพื่อทำการวิจัยเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์สวัสดิภาพสูง Farm Champion นะคะ ก็เป็นโครงการที่เราคัดเลือกเกษตรกรรายย่อยนะคะ จากทั่วประเทศเลยเพื่อมาช่วยกันยกระดับสวัสดิภาพสัตว์นะคะ โดยที่เราก็เอาสวัสดิภาพของสัตว์หรือความสุขของสัตว์เนี่ยค่ะเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นขั้นแรกเลยไก่ก็คือจะได้รับประโยชน์เต็มๆนะคะ จากการถูกยกระดับชีวิตให้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งเมื่อไก่มีชีวิตที่ดีขึ้น มีสุขภาพที่ดีขึ้นเนี่ยก็ส่งผลโดยตรงต่อผู้บริโภคนะคะ ผู้บริโภคก็จะได้รับทางเลือกในการบริโภคเนื้อสัตว์ที่มาจากแหล่งที่ดี มีสวัสดิภาพที่ดี แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ส่วนขั้นที่สามนะคะ ก็คือเกษตรกรที่เข้าร่วมกับเราก็สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้ด้วยการลงทุนไม่มากนะคะ แบบเหมือนสามารถเลี้ยงไก่ในสวนหลังบ้าน ด้วยสวัสดิภาพที่สูง แล้วก็นำมาซึ่งรายได้กระจายให้กับในชุมชนนะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ยังสามารถต่อยอดสร้าง community นะคะของผู้ที่ใส่ใจสวัสดิภาพสัตว์มากขึ้นในประเทศไทยค่ะ ตอนนี้นะคะน้องไก่ของเรานะคะก็มีอายุ เจ็ด วันนะคะ แล้วก็เราก็จะทำซีรีส์อย่างนี้ติดต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ จนน้องไก่อายุ สาม เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นฝากติดตามความเคลื่อนไหวของเรานะคะ แล้วก็ติดตามการใช้ชีวิตของน้องไก่ไปด้วยกันนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เวิลด์แอนิมอลโปรเทคชั่น ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วก็ Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ได้ค่ะ